กลับมาอยู่กับมิสเตอร์ปองนะครับในช่วงนี้ก็มีข้อความกันเข้ามาเยอะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือกำลังใจของคนทำงานนะครับจากคุณเบี้ยวลำพูนบอกว่าฤทธิเทวดาแพ้ได้ไงโกงชัดๆนะฮะชัดเจนนะครับจากคุณจากเล็กบางบานนะครับบอกว่ารักมวยดีขอบพระคุณมากนะครับคุณหมานสุรินทร์ก็ส่งเข้ามาบอกว่าชอบมากนะครับและก็พันพยัคฆ์น่าจะแก้มือกับวันฉลองอีกครั้งจากเด็กสุราษฎร์นะครับแล้วก็เดอะสตาร์ชนะฤทธิเทวดาตรงไหนครับฝากถามกรรมการช่อง 7 ด้วยก็ฝากถามมาก็ถามต่อแล้วกันนะครับกรรมการก็มี เรียกว่ามีหลักเกณฑ์ในใจอยู่แล้วนะครับประกรณ์ไม่สบายจริงไหมครับทีมงานหัวโขนเดี๋ยวเช็คให้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแจ้งให้ทราบคุณฟลุกพัทลุงนะครับน้องฟลุกมาอีกแล้วจ่าต้งหนองตอจังหารนะครับแฟนคลับคนเดิมบิ๊กเชิดด้วยนะครับขอบพระคุณ แล้วก็ คุณแสบนะครับก็ง่ายๆสั้นๆบอกว่าเดอะสตาร์ชนะตรงไหนครับแล้วก็ ร่วมกันสร้างสรรค์มวยไทยอย่าปล่อยให้กรรมโกงลอยนวลคุณไข่นุ้ยนะฮะก็หลากหลายนะครับยังเป็นควันหลงจากคู่เอกช่อง 7 อยู่นะครับก็อยู่ที่มุมมองนะครับผมถึงได้บอกทุกครั้งถ้าเกิดพูดไปเดี๋ยวจะหมั่นไส้ผมก็มองให้เหมือนกรรมการนะครับรับรองว่ารวยแน่นอนนะครับแต่ก็ปัญหาก็คือว่ากรรมการเขามองยังไงแค่นั้นเองนะฮะบางวันมองอีกแบบนึงบางวันมองมวยแบบนี้บางวันมองมวยแบบนี้มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนมันก็เป็นคำถามอีกเหมือนกันนะฮะ สวัสดีครับพี่ป๋องสิงห์แดงป่าตองนะครับสวัสดีด้วยนะครับแล้วก็จากหนองคายนะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับดูช่วงรีรันทุกวันนี่มาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับคุณต้นตะโคงบอกว่าขอฝากตัวด้วยมิสเตอร์ป๋องนะครับ แล้วก็ความยุติธรรมเป็นอย่างไรฝากถามกรรมการจุดๆอีกมาอีกแล้วนะครับบางคนก็ไม่สามารถที่จะอ่านออกอากาศได้นะครับ เดอะสตาร์ชนะถูกต้องแล้วเพราะฤทธิเทวดาโดนเตะขาโดนต่อยก็มีอาการตลอดเนี่ยเห็นไหมฮะก็มวยมี2ตัวบนเวทีนะครับคนเล่นแดงก็มองว่าแดงชนะคนเล่นน้ำเงินก็มองว่าน้ำเงินชนะให้กรรมการมาช่วยเนี่ยดีแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ต้องปฏิวัติการตัดสินจากจ่าศักดิ์นะครับจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายมุมมองนะฮะ ผู้ชายเป็นมิสเตอร์ไม่ใช่มิสซี่สติติเพื่อก่อนะฮะมิสซี่ไหนก็ไม่ทราบนะครับอ่ะบอกสมิงขาวด้วยเวลาประกาศโปรโมเตอร์ไม่ใช่มาโอ้ครับมันก็แล้วแต่บุคลิกของใครแต่ละคนนะครับผมเองก็ คุณสมิงขาวก็เป็นอาจารย์ผมนะครับก็ยังไงก็ไม่รู้จะบอกแกยังไงเหมือนกันนะครับ เพชรณรงค์ทอนิยมสุขคู่รองสราวุธอ๋อ22 พฤษภาคมนะครับดูศึกดาวรุ่ง JSP น้ำพองเดือดคู่เอกและน้ำพองเจอกับเพชรณรงค์คู่รองสราวุธเจอกับดอกไม้แดงโอ้โหน่าดูน่าชมนะครับเรียนเชิญแล้วกัน22 พฤษภาคมนะครับ เดอะสตาร์ชนะเพราะ เดอะสตาร์กับสตาร์บอย ก็ออกแนวประชดประชันมานะครับ พี่ป๋องคิดว่าระหว่างเซียนมวยบางส่วนกับกรรมการในยุคปัจจุบันบางคนใครที่เป็นตัวทำลายวงการมวยไทยมากที่สุดครับพี่ไม่ต้องตอบก็ได้ครับเพราะเรารู้กันดีครับโอเค รอดตายไปนะครับไม่ต้องตอบนะครับถ้าเกิดตอบผมตอบนี่ผมตอบแรงนะครับ คือไม่มีจะกินยังปากไม่ดีอีกประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปดูปกรณ์กับเสกสรรดีกว่านะครับขอบพระคุณทุกๆข้อความนะครับที่ส่งข้อความเข้ามาผ่านหน้าจอนะครับ4221565แต่ตอนนี้ไม่ต้องส่งขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเยอะแล้วนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยเป็นกำลังใจให้กันใหม่ในศึกแสงมรกตละกันช่วงนี้กลับไปที่ลุมพินีครับ มวยไทยร่วมส่งเสริมโดยมวยหูหมาน้อยอุดรฟังก่อนรวยก่อน 0862286333
ร่วมสนุกร่วมลุ้นมวยไทยไปกับเรา www.rakamui.com บริการงานโดยทีมงานมืออาชีพ ร่วมลุ้นได้ที่โทร 088 5252 300 088 5252 400 และ 088 5252 500
กระหึ่มเมืองดอกบัว 17 โปรโมเตอร์ดังร่วมกับชมรมมวยสยามภาคอีสานระเบิดมวยนัดประวัติศาสตร์ศึกคนมวยภาคอีสานบวกชมรมมวยสยามภาคอีสานบวกเกียรติเพชรพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคมนี้ที่สนามมวยวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีคู่เอกชิงยอดมวยเบอร์หนึ่งเมืองดอกบัวตุ่นเป๋เกียรติคมสิงห์ชนเดือดสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทวินัยเล็กป๋องไฟฟ้าดับซ่าสี่มนุษย์สอสลินยา ก้องเกียรติทอพลาน 49 ล่าหนึ่งพิชิตควายทองยิน โชคพิชิตเพชรดีเพียรล้างตารณชัยสันติอุบล เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามลุยพัฒนานิธิพัฒน์ทนายความและสุดสวยมวยหญิงน้ำตาลสกคำรณบำรุงรักหักเหลี่ยมบังกรขาวผลไม้ปรากัดยิม ศึกคนมวยภาคอีสานบวกชมรมมวยสยามภาคอีสานบวกเกียรติเพชรร่วมเขียนประวัติศาสตร์พฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคมนี้ที่สนามมวยวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มาดูคู่เดือดครับ ศึกเกียรติเพชร 2 พฤษภาคม เก็บค่าดูค่าชมได้ 2,077,340 บาทชาวต่างชาติ 109 คน มุมแดงประกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับเสกสรรอขวัญเมือง มวยคู่นี้ชกกันมาเมื่อวันที่ 4 เมษายนนะครับ ที่ โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาครับมาล้างตากันอีกหนครั้งนั้นเสกสรรชนะประกรณ์มาแบบชนิดที่ว่าค้างคาใจครับหมัด 1-2 ครับ นี่เป็นยกที่ 2 นะครับ หลักทรัพย์ก็อยู่ที่ประกรณ์ครับ เสกสรรเดินเข้าหาครับแม่จิ้มขวาลำตัวครับกำปั้นขวาฮุกซ้ายครับเอาเจอโดนเหมือนกันครับประกรณ์ครับโยนเข่าขวาครับเสกสรร แข้งซ้ายครับประกรณ์จับได้เสกสรรโยนเข่าขวาครับฮุกซ้าย พยายามจะบวกศอกครับ เสกสรรก็ฟันศอกคืน นี่ว่าออกอาวุธกันเร็วมากครับงัดศอกซ้ายครับทางด้านของ ปกรณ์ครับฮุกซ้ายกำปั้นขวาตรงครับเสกสรรงัดศอกซ้าย แข้งขวาครับเสกสรรครับ131 ปอนด์อยู่ที่ปกรณ์นะครับเสกสรร133ครับคนไม่ยอมคนนะครับจากพรหมคีรีนครศรีธรรมราช ปกรณ์ก็โอ้โหอัปเปอร์คัตขวาครับเอาบวกหมัดครับหมัด1 2 3ครับเสกสรรโดนครับล่างสลับบนครับปกรณ์เก็บได้ไม่ได้ครับ เสกสรรถอยออกมาครับเอารอบวกหมัด กำปั้นขวาครับขวาตรงครับเจอเสกสรรบวกโต้ครับ เอาประคัดขวาครับปกรณ์เอาบวกหมัดบวกศอกศอกขวาไม่โดนครับเจอศอกขวาของเสกสรรครับ ฟันศอกขวาครับเสกสรร อุปกรณ์นี่โหมไปเยอะนะครับโดนฮุกซ้าย ขวาตรงครับ เตะขาครับปกรณ์ กำปั้นขวาเสกสรร เสกสรรแข้งขวาครับเต็มชายโครงครับ ปกรณ์พยายามอัปเปอร์คัตฮุกขวาครับ เจอศอกขวาของเสกสรรครับเสกสรรฟันมั่งครับ ปกรณ์ฟันซ้ายครับเสกสรรฟันศอกขวาครับอ้าว โอ้ยศอกกลับครับ แม่ศอกกลับลูกนี้โดนนะครับปกรณ์ครับต้องถอยครับโดนเข่าขวา เสกสรร แข้งขวาครับ ปกรณ์ฮุกขวาเอาบวกศอกครับเจอศอกขวาของปกรณ์ งัดศอกซ้ายครับเสกสรรฟันศอกขวาครับเสกสรร ศอกขวาปกรณ์ งัดศอกซ้ายอ้าวโอ้ศอกนี้ครับศอกนี้ครับศอกนี้นี่ดั้งหักเลยนะครับเสกสรรออกขวัญเมืองครับ ศอกนี้นะครับเป็นศอกที่ทำให้เสกสรรดั้งหักครับอ้าวหมัด1 2 3ครับเสกสรร ฮีรันม้วนแผ่นดินครับอ้าวแข้งต่อแข้ง แข้งขวาครับโยนเข่าขวาครับเจอเข่าขวาของปกรณ์เสกสรรเอาบวกศอกครับ ปกรณ์ก็แตกครับเสกสรรก็แตกครับเอายกที่3ครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบ 3-2 ครับ แข้งขวาซ้ายครับ หมัดบวกศอกครับโอ้โหนี่จมูกนี่เบี้ยวไปเลยครับทางด้านของเสกสรรครับ แต่ว่าร้องโอยไม่ได้ครับลุยต่อครับคนไม่ยอมคนมาเอาปกรณ์เจอหมัด 1-2 โยนเข่าขวาครับเสกสรร โอ้เสกสรรโชคดีครับ กำปั้นขวาแทงเข่าขวาครับปกรณ์ ในสายศึกของคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับทางด้านของปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมส่วนเสกสรรอขวัญเมืองก็ลูกรักของคุณสมหมายสกุลเมตตาครับใจถึงพึ่งได้จากราชดำเนินเสียบเข่าขวาครับเจอเข่าขวาของเสกสรรปกรณ์ครับเสกสรรขวาปกรณ์ซ้าย เสียบซ้ายครับปกรณ์เสกสรรขวาครับฟันศอกขวาฟันศอกขวาครับกรรมการแยกครับ โอ้มวยมันเหลือเกินครับลืมบอกชื่อกรรมการครับกรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ โยนขวาครึ่งแข้งครึ่งเข่า หุกซ้ายลำตัวเสกสรรรัดใต้ปีกตีเข่าขวา ปกรณ์ตีเสกสรรโต้ตีขวาครับ ฟันศอกขวาครับเสกสรรอ้าวบวกหมัดบวกหมัดแข้งซ้าย โยนเข่าขวาครับเสกสรรอ้าวตัดล่างครับปกรณ์ เลือดกำเดาไหลอีกแล้วครับแทงเข่าซ้ายยาวๆครับเจอศอกขวาของเสกสรรครับ แข้งขวาโอ้ปกรณ์นี่ก็เลือดอาบเหมือนกันครับเสกสรรโยนเข่าฟันศอกขวาครับ เสกสรรตีปกรณ์โต้ รัดตีเข่าซ้ายครับปกรณ์เสกสรรตีเข่าขวา เสียบเข่าขวาครับเสกสรรปกรณ์เสียบขวาครับเจอเข่าขวาของเสกสรร ศอกขวาครับโอ้โหศอกขวาของปกรณ์เสกสรรซ้ายครับเอาเจอศอกขวาของปกรณ์ครับแทงเข่าขวาครับ เสกสรรโต้ด้วยเข่า คีบตีอ้าวจะตัดล่างโอ้ยไปเสียหลักครับ แม่จังหวะโดนแข้งครับโอ้โหโบกกันจ้าละวันละครับบนล็อกตอนนี้วางแข้งซ้ายบวกศอกขวาครับเสกสรรแทงเข่าขวา ตีเข่าขวาครับ ปกรณ์ตีเข่าขวาเสกสรรคืน ปกรณ์ขวาครับเสกสรรขวาครับ โอ้เสียบเสียบเสียบ โอ้โห มึงทีกูทีจริงๆครับ สวดยอดเลยลูกเพี้ย ฟันศอกขวาครับเสกสรรฟันศอกซ้ายด้วย วางแข้งขวาครับเสกสรร แข้งขวาปกรณ์แทงเข่าขวาแทงเข่าขวามาครับเสกสรรฟันศอกขวาครับ ปกรณ์แทงซ้ายแทงขวาครับเสกสรรวางขวามาอ้าวเตะขาครับปกรณ์ ในตีเข่าขวา ตีราคาครับปกรณ์ครับโอ้โหหายใจทางปากแล้วครับแลกกันไม่หยุดนะครับตั้งแต่ยกแรกครับ อ้าว หมัดแทงเข่าซ้าย หมัด 1-2 ครับ แทงเข่าซ้ายมาครับปกรณ์เสกสรรโยนเอาโอ้ ศอกขวาครับ ศอกขวาระฆังแก๊งพอดีครับ ระฆังแก๊งพอดีครับโอ้โห ดอกนี้ แม่ถ้าเกิดแก๊งช้ากว่านี้โดนนับแน่ๆครับเสกสรร แต่ว่าระฆังช่วยไว้ทันนะครับ ราคาต่อรองครับแดง 7-1 ครับโอ้โหนี่ขนาดน้องๆนับนะครับแต่ยังกล้าต่อไม่แพงครับเพราะว่าเสกสรรโดนและทนได้ครับเอาปกรณ์ตีเสกสรรโต้ครับ งัดศอกขวาครับ ฮุกซ้ายไม่เจอครับ วางแข้งซ้ายอุเต็มชายโครงครับปกรณ์ เอาละครับแทงเข่า กดแขนไว้เสกสรรขึ้นคอเจอศอกซ้าย วางแข้งซ้ายครับปกรณ์ แทงเข่าซ้ายครับเสกสรรแทงเข่าขวาสับศอกขวาครับเสกสรรสับศอกขวาครับปกรณ์แทงเข่าขวาครับ เสกสรรกัดฟันแม่จะงัดศอก ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายครับ กรรมการแยกออกมา เสกสรรลุยต่อครับบวกหมัดสับศอกขวาปกรณ์แทงเข่าซ้าย ปกรณ์ขอสู้ในครับ ขอสู้ในครับแม่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับแทงเข่าขวาครับปกรณ์ ปกรณ์อยากอู้เจอกับปั้นขวาครับฮุกซ้ายเจอเข่าซ้ายของปกรณ์เสกสรรโต้ด้วยเข่าฟันด้วยศอกงัดศอกขวาครับโอ้โห ฟันศอกขวาปกรณ์แทงเข่าขวารัดครับปกรณ์ครับ โอ้โหอยู่ระยะถ้าเกิดกอดรัดนี่ไม่มีโอกาสโดนศอกครับอ้าวกำปั้นขวาครับเสกสรรโยนเข่าขวาครับเอาเตะไม่โดนแทงเข่าซ้ายเสกสรรฟันศอกขวาครับ อ้าวหมัด1 2 3ปกรณ์แทงเข่าซ้าย เสกสรรตี เข่าซ้ายครับปกรณ์ตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับปกรณ์ กรรมการแยกออกมาครับ โอ้ หัวใจ1,000,000%จริงๆครับหัวใจทั้งคู่มันน่ากราบจริงๆนะครับ โอ้โห นี่แหละครับโยนเข่าขวาครับ อยากให้ทุกคนดูครับอยากให้คนทั่วโลกได้เห็นครับมวยไทยต่อยกันสนุกอย่างนี้ครับ อยากให้คนทั่วโลกได้เห็นเหมือนนัดที่ ลิเวอร์พูลแพ้เชลซีครับ กำปั้นขวาซ้ายไม่เจอครับเจอแข้งขวาของปกรณ์ครับ เขาจะได้รักมวยไทยมากยิ่งขึ้นครับกำปั้นขวาแทงเข่าขวาครับปกรณ์แทงเข่าขวาครับแทงราคา เสกสรรไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับเดินควงกำปั้นกำปั้นขวาซ้ายโอ้ชักจะต่อยไม่ค่อยโดนแล้วครับตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าเสกสรรนี่เป็นมวยที่เรียกว่าตำราของเขานี่ ไม่รู้ลื้อฟื้นมาจากไหนนะครับแต่ว่าชกไปชกมาได้กลายเป็นมวยต่อยยากครับ ไม่รู้จะมาทางไหนครับวางซ้ายราคาครับปกรณ์ เดินเข้าหาครับหัวใจ1,000,000%ครับโอ้โหแล้วก็หมดยก4ครับ แม่ ยก5ก็สู้กันอย่างสุดมันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปกรณ์ก็เลือดอาบครับเสกสรรก็ไม่ยอมเดินต่อเนื่องปกรณ์นะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็นี่ก็คือความมันที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่2พฤษภาคมที่ผ่านมาในศึกเกียรติเพชรนัดเงิน2ล้านบาทนะครับขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรขอบคุณบริษัทบริสปอร์ตนะครับที่ดูแลสิทธิประโยชน์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับขอบคุณสนามมวยเวทีลุมพินีขอบคุณท่านพลตรีสุรไกรจตุมาศครับในช่วงนี้นะครับก็มาแจ้งโปรแกรมในวันพรุ่งนี้กันก่อนยังที่อยู่ที่สนามมวยเวทีลุมพินีเหมือนเดิมมวยไทยไฟแรงแสงมรกตนะครับโดยจ่าทุยจ่าอินเตอร์ครับพรุ่งนี้จัดศึกแสงมรกตไปดูดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญาเจอกับชายน้อยวรวุฒิชมวกเพชร ลูกพระบาทเจอกับนันทวัฒน์ชอรุ่งโรจน์และคู่เอกครับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยเจอกับสกุลชัยเล็กเอ็กซิเดคอนยิมมวยคู่นี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคู่มวยที่จะมาชิงกับมวยคู่เมื่อสักครู่นะครับดูเดือดแน่นอนนะครับพรุ่งนี้ไปให้กำลังใจโปรโมเตอร์กันที่สนามมวยเวทีลุมพินีแล้วกันนะครับทิ้งท้ายตรงนี้นะครับมีข้อความเข้ามาเพิ่มอีก 7-8 ข้อความนะครับก็ยังพูดเรื่องของกรรมการนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ฝากไปที่สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมไปถึงสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับท่านอย่านิ่งดูดายนะครับ ทุกวันนี้ตลอนนี่จัดอบรมผู้ตัดสินกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ลองดูฮะว่าผู้ตัดสินเก่าผู้ตัดสินใหม่อะไรแบบไหนยังไงนะครับลองเรียกสนามมวยทุกๆสนามมวยมาพูดคุยกันให้มันเป็นบรรทัดฐานเดียวกันนะครับสำนักงานมวยเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของวงการหมัดมวยโดยตรงนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอย่านิ่งดูดายนะครับไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกทักยังต้องหันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คนเยอะแยะนะฮะพูดถึงกันมากมายเนี่ยท่านจะนิ่งดูดายไม่ได้นะครับฝากไว้ด้วยวันนี้มิสเตอร์ป๋องพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ